มันดีดไหม ไม่นี่
ว้าย สดจริงๆทุกคนว้าย กุ้งดีดตา ให้เจ้าของเขาทำเหอะเขาชำนาญ <laughs> มาทีไรก็เจ๊พรก็ให้แบบ อันนี้อันนั้นน่ารักมากใครที่มาถนอมมิตรนะคะ ตลาด เจ๊พรเลยค่ะของสด นี่ตลาด ถนอมมิตรนะคะ จะมีของสดแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วก็มีปูแป้นด้วย มีหอยนางรมมีปูจืด มีทุกอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อยากได้หมูไปทำพะโล้สักหนึ่งของอันนี้ค่ะ
ได้ หอยแครง
ไปทำสุภชัยพะโล้ <laughs> พอไหมแค่นี้ เออโอเค ไปซื้อไข่เป็ดทีเนี้ยเจอแล้วไข่เป็ด ต้องบอกคุณค่ะ เรียบร้อยเราจะไปทำพะโล้สุภชัย
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้อยู่นานไหมคะ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่สองเดือนกว่ามาทำงานแล้วก็
นี่แหละ
คนสวยๆนี่แหละ
สวยเหมือนแม่เนาะสวยได้แม่
ไปแล้ว โอ้ขอบคุณค่ะ เครื่องครบวันนี้ไปเอาอาหารทะเล ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเจ๊พรขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยว ขอบคุณมากมากเลยค่ะ เกือบลืมน้ำจิ้มรสเด็ดของเจ๊เขามา โอ้ยหลังจากที่เดินเหนื่อยนะคะ เราจะมานั่งชิมกระเพาะปลาร้านดังของ ตลาดถนอมมิตร เรามาดูนี่ เยอะแยะไปหมดเลยกับข้าวค่ะ เราจะ
นี่มาแล้วกระเพาะปลาเขามาแบบนี้เลยทุกคน ตักมาลูก ไม่ปรุงหรอก นี่ก็จะเป็นกระเพาะปลาแท้เลยค่ะ อันนี้ค่ะกระเพาะปลาร้านดังที่นี่นะคะ มีหลายๆคนบอกพี่ติ๋ว เรามาชิมกันแล้วนี่ อืมใส่น้ำปลาแม่น่ะ สวัสดีค่ะ นั่งกินก็มีแฟนคลับ
มาเอาเหรอ
มามาใส่ไปอีกช้อนหนึ่ง
คนอะไรกินกระเพาะปลาไข่น้ำปลา
ไม่เป็นไร มันจืดเนาะเราไม่ใช่เจ๊กเนาะ อืม ก็ยังชั่วมีน้ำตาลไหม เทลงมา มา ตัดมาเลย ก็แม่ชอบเนาะเทจวกเลย
หมดเลยเหรอ
พอ เอาไว้ใส่ถ้วยอื่นอืมอร่อยอยู่ อืม อืมใช้ได้ อืม เห็ดหอม
อืม อันนี้เราแค่ ลองท้อง คืนนี้เราจัดหนัก เข้าใจไหมลูก ลูกสาว อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงนะ ดีค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ อืม
แม่ช่วยลูกอีกอันได้ไหม
โอ้ย โอเค โอเค ความรักของแม่ เดี๋ยวอ้วนก็ยอม ปุ้มเขาบอกว่าแม่กินให้หมด เดี๋ยวก็หาว่าแม่อร่อยว่าซั่น
อืม